คำนามมิตซูป้ายแดงสวัสดีค่ะ วันนี้นางจะพามารีวิวในส่วนของรุ่นรถมิราจ Active CVT เกียร์ออโต้ปี สองพันยี่สิบสี่ นะคะ รุ่นที่โชว์อยู่ด้านหลังของนางนี่เองค่ะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ ห้าแสนเก้าพัน บาทนะคะ ถ้าเป็นสีขาวนะคะ บวกเพิ่มอีก เจ็ดพัน บาทนะคะ เป็นราคา ห้าแสนหนึ่งหมื่นหกพัน บาทนั่นเองค่ะ กระจังด้านหน้านะคะจะเป็นสีดำนะคะ ตัดแต่งด้วยตัวโครเมียมเส้นโครเมียมให้นะคะ แล้วก็ในส่วนของไฟด้านหน้านะคะ จะเป็น ฮาโลเจนให้นะคะ แล้วก็ด้านข้างนะคะ ส่วนล้อจะเป็นล้อเหล็กนะคะ สิบสี่ นิ้วให้ค่ะ ก็มีกระทะฝาครอบให้ด้วยนะคะ ส่วนด้านข้างนะคะ จะเป็นกระจกมองข้างนะคะ ปรับแล้วก็พับไฟฟ้านะคะ พร้อมไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี ให้ค่ะ มาดูในส่วนของด้านหลังนะคะ ตัวนี้เป็นรถ ห้า ประตูนะคะ ถ้าเป็นรุ่นมิราจนะคะ ด้านหลังก็ สามารถปรับพับเบาะได้นะคะ ในส่วนของผู้โดยสาร ตอนหลังนะคะ คุณลูกค้าก็สามารถปรับได้ แค่เราปลดตัวนี้ออกนะคะค่ะ พับเบาะได้เบาะแถวที่ สองนะคะ ปรับได้ หกสิบ สี่สิบ นะคะ คุณลูกค้า อันนี้ก็ถอดออกง่ายๆนะคะ อันนี้ก็สามารถปรับได้เลยนะคะ มันก็จะมีตัวสลักอยู่ข้างหลังนะคะ คุณลูกค้า เราแค่ดึงนิดนึงนะคะ ก็ผลักลงไป อันนี้ก็ ปรับได้เพื่อคุณลูกค้าจะตั้งแคมป์ปอกแคมปิ้ง จะไปเที่ยวนะคะ หรือต้องการเก็บสัมภาระ ได้เยอะมากขึ้นนะคะ เราก็สามารถปรับเบาะได้เช่นกันนะคะ หรือว่าเราจะไปส่งของค้าขาย ก็ตอบโจทย์คุณลูกค้าได้หลากหลายนะคะ ไม่ใช่ว่าจะรับส่งลูกหรือว่าไปทำงานอย่างเดียวนะคะ เราก็สามารถหาอาชีพเสริมได้ด้วยเช่นกันนะคะ แล้วก็ในส่วนของด้านในตัวรถนะคะ ด้านในตัวรถนะคะ ที่พวงมาลัยก่อนเลยค่ะ พวงมาลัยจะเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ ด้านซ้ายมือจะเป็นสวิตช์ควบคุมเครื่องเสียงนะคะ ด้านล่างนะคะจะเป็นสวิตช์ควบคุมรับสายวางสายโทรศัพท์นะคะ ผ่านที่พวงมาลัยเมื่อคุณลูกค้าต่อบลูทูธนะคะ แล้วก็ในส่วนของหน้าจอนะคะ จะเป็นมาตรวัดหน้าจอมาตรวัดคอนทราสต์ชัดเจนนะคะ ส่วน ตัวความเพลิดเพลินนะคะ ตัวนี้จะเป็นหน้าจอระบบสัมผัสทัชสกรีน เจ็ด นิ้วนะคะ รองรับการเชื่อมต่อผ่านสมาร์ทโฟน Apple CarPlay Android Auto ด้วยนะคะ แล้วก็ในส่วนของ ตัวด้านล่างนะคะ ก็จะมีสาย คุณลูกค้าสามารถชาร์จแบตได้นะคะ ตัวนี้ ส่วนเกียร์เป็นเกียร์ออโต้ให้ค่ะ ด้านในนะคะ เบาะนะคะ ก็จะเป็นเบาะผ้าให้นะคะ คุณลูกค้า กระจกมองข้างนะคะ ปรับแล้วก็พับไฟฟ้าให้ด้วยนะคะ ก็โอเคเลยนะคะ ในส่วนของรุ่นรถมิราจของเรานะคะ โอเคค่ะ แล้วก็มาดูในส่วนของรอบๆตัวรถกันอีกที เครื่องยนต์นะคะ เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง ลิตร เจ็ดสิบแปด แรงม้านะคะ เครื่องยนต์มีอัตราเร่งที่ดีเยี่ยมในรอบต่ำนะคะ แล้วก็มีแรงบิดดีขึ้นด้วยนะคะ ช่วยให้ประหยัดน้ำมันด้วยนะคะ ตัวนี้ก็อยู่ในกลุ่มรถอีโคคาร์นะคะ ประหยัดน้ำมันได้สูงสุดที่ ยี่สิบสามจุดสาม กิโลเมตรต่อลิตรนะคะ รัศมีวงเลี้ยวแคบสุดที่ สี่จุดสี่ เมตร น้ำมันที่รองรับเป็นเบนซิน เก้าหนึ่งเก้าห้า แก๊สโซฮอล์ อี สิบ อี ยี่สิบ นะคะ บรรจุถังน้ำมันนะคะ ได้สูงสุดที่ สามสิบห้า ลิตรค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูโปรโมชั่นท้ายคลิปกับนางต่อเลยนะคะ ค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะ หลังจากที่นางพาเยี่ยมชมนะคะ ในส่วนของรุ่นรถมิราจ Active CVT เกียร์ออโต้ปี สองพันยี่สิบสี่ ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ในส่วนของรุ่นโปรโมชั่นนี้นะคะ พิเศษนะคะ โปรโมชั่นฟรีดาวน์ให้ค่ะ ฟรีดาวน์ไม่พอนะคะ นางยังแถมขับฟรีให้ด้วยนะคะ เก้าสิบ วันนะคะ พิเศษนะคะ คุณลูกค้าที่จองและเซ็นสัญญาในเดือนนี้นะคะ นางแถมบัตรเติมน้ำมันให้ด้วยนะคะ หนึ่งหมื่น บาทด้วยค่ะ คุณลูกค้าท่านใดสนใจโปรโมชั่นเด็ดๆ หรือว่าจะเป็นในส่วนของรุ่นอื่นก็ได้นะคะ ก็สามารถ inbox ทักทายนางได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง เก้า เจ็ด เก้า เก้า หนึ่ง ห้า นะคะ อย่าลืมนะคะ คิดถึงรถมิตซูป้ายแดง อย่าลืมคิดถึงเซลล์นางด้วยค่ะ ท้ายคลิปนะคะ อย่าลืมนะคะ คุณลูกค้ากดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้นางด้วยนะคะ ส่วนวันนี้นะคะ นางต้องขออนุญาตจบภารกิจพาเยี่ยมชมรถไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย